ไปดูกันที่จังหวัดศรีสะเกษกันบ้างค่ะ รวมพลังปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าเฉลิมพระเกียรติให้เป็นแหล่งอาหารใช้ประโยชน์ร่วมกันของชุมชนค่ะ นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพลังจิตอาสา และเด็กนักเรียนกว่า ห้าร้อย คนค่ะ ร่วมปลูกป่าเพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชุมชนให้สมบูรณ์ ซึ่งเป็นกิจกรรมฟื้นฟูป่าเฉลิมพระเกียรติ ให้เป็นแหล่งอาหาร และใช้ประโยชน์ร่วมกันของชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะโดยได้ร่วมกิจกรรมปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชุมชนและปล่อยพันธุ์ปลาคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติค่ะภายในสวนสาธารณะโนนอิมานหรือหนองโพงตำบลโพนข่าอำเภอเมืองศรีสะเกษเนื้อที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ค่ะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ทรงเป็นคู่พระบารมีในการปฏิบัติราชเอ่อพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์
การร่วมกันปลูกป่าภายในสวนสาธารณะโนนอิมาน หรือหนองโพค่ะ มีเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ในครั้งนี้ มีการปลูกต้นยางนา ต้นพยูง ต้นพยอม ต้นสัก ต้นประดู่ เพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลโพนข่าและตำบลใกล้เคียง ต่างได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชุมชน และใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืน ทั้งเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติ หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้าน ให้หาอาหารป่าตลอดชีพ ตลอดจนพืชสมุนไพรต่างๆค่ะ อีกทั้งต้นไม้ยังเป็นเครื่องฟอกอากาศที่บริสุทธิ์ตามธรรมชาติ และรักษาความชุ่มชื้นให้ดิน แก้ปัญหาภัยแล้งได้อีกด้วยค่ะ